Ready? Let's go!
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่งานวันเด็กยีราฟรังสิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะวันนี้นะคะที่ยีราฟรังสิตก็มีกิจกรรมนะคะ เป็นการฝึกอาชีพต่างๆนะคะ น้องๆจะได้มาทำกิจกรรมฝึกอาชีพ จะมีอาชีพสัตวแพทย์นะคะ นักดับเพลิงค่ะ มีอาชีพนักบินแอร์โฮสเตสแล้วก็มีนักบินอวกาศนะคะ โดยในงานเนี่ย น้องๆจะได้ฝึกทำอาชีพเสมือนจริงเลย ได้ได้เงินจริงนะคะ แล้วก็นำมาแลกของรางวัลด้านในนะคะ แล้วก็เราจะมีเป็นขนม เอ่อเครื่องดื่มแจกน้องๆด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวพาไปดูกันนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่ออัญญาค่ะ
โอเค วันนี้ เอ่ออยากแต่งตัวเป็นอะไรคะ มีนักบิน เรามีนักบินเนาะ มีสัตวแพทย์ มีนักดับเพลิง แล้วก็แอร์โฮสเตสค่ะ
แอร์โฮสเตสค่ะ
อยากเป็นแอร์โฮสเตส โอ้ ต้องสวยมากแน่ๆเลย
อันนี้เป็นโซนของแรก อันไหนดูซิชอบชอบชอบอันไหนบ้าง
ชอบทุกอันเลย
น้องบอกว่า
ชอบทุกอันเลย
ชอบทุกอันเลยนะคะ ก็อ่า อ่ะดูก่อน เห็นไหมคะว่าเขามีราคาของเขาใช่ไหม อันนี้ สองพันห้าร้อย จี๊ป อันนี้ หมื่น จี๊ป หก หกพัน จี๊ป สองพัน จี๊ปก็มี แปดพัน จี๊ปก็มี เราอะต้องเข้าไปทำงาน แล้วก็เอาเงินจี๊ปของเราอะมาแลกอืม
อันนี้เป็นเงิน หนึ่งพัน ของน้องนะคะ อันนี้เดี๋ยวน้องต้องแลกกับคูปองด้านหน้า เพื่อคูปองสีเขียวหรือสีแดงเอามาแลกกับเงิน หนึ่งพัน ในการเริ่มทำงานนะคะ แล้วก็ขึ้นไปทำภารกิจทำงานด้านบนมีหลากหลายอาชีพ เราต้องสะสมเงินเพื่อที่จะเอาเงินนะคะ มาแลกของขวัญที่น้องอยากจะได้
เล็งไว้แล้ว
เล็งไว้หรือยังคะ
บัตรเขียวมาแล้วนะคะ
อ๋อได้บัตรเขียวมาแล้วไหนขอบัตรเขียวของน้องหน่อยได้ไหมคะ
มีสองใบ
มีสองใบเลย
สองใบของคนเล็กหนึ่งคน
มีของน้องด้วย
ก็ใส่เงินไปเลยเลยนะอ่ะอันนี้ของน้องคนเล็กนะคะโอเคไหม Ready? Let's go.
ตามปกติ
อ่ะปกติ
อ่าเสร็จแล้วก้านสำลีค่อยๆเช็ดรอบแผลสิลูก
คนหนึ่งจับคนหนึ่งพันคนไหนพันคนไหนจับ ช่วยกันนะคะ อ่ะยกแบบนี้หนึ่งคนยกไว้แบบนี้หนึ่งคนยกแบบนี้
หนึ่งสองมองกล้องครับ ยิ้มหวาน ต่อมา Airplane very good Passenger very good Passenger คืออะไร ผู้
ผู้โดยสาร
ผู้โดยสาร good job ต่อมา Baggage very good Baggage คืออะไร
กระเป๋า
กระเป๋าเดินทาง
โอ้โหติดแล้ว
ตั้งลงจับอย่างปลอดภัย
อันนี้มันเกิดได้มาจะหมด
อันนี้คือ safety ไว้ก่อนแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
ได้บวกอย่างเดียวเลย
ภารกิจที่หนึ่งคือดับไฟภารกิจที่สองก็คือช่วยตุ๊กตา ถ้าใครช่วยได้ภายในสิบวินาทีให้เพิ่มห้าร้อยบาท เห็นปะสอง สาม
ตอนนี้เออเออเออจะออกแล้วเออเร่งเร่ง ใช่ไหม ใช่ไหม
โอเคมา
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, go! นี่ดูจอเรดาร์ตรงนี้ เอ๊ะดูซิว่าพลังงานตรงนี้ Do you see the sun? Where is the sun? Where?
ใช่ค่ะ เราเตรียมให้มัน beyond ไปเรื่อยๆค่ะ เด็กก็จะไม่สามารถคาดเดาได้ว่ามารอบนี้เนี่ย ภารกิจจะต้องทำอะไรบ้าง
คือจะเป็นเหมือนกับเรียนไปด้วยเล่นไปด้วยครับทำให้เด็กเขามีความสุขในการเรียนนะครับซึ่งซึ่งเด็กเขาจะไม่กดดัน เพราะนั้นเนี่ยพอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยทำให้เด็กเขามีความสุข แล้วเขาก็อยากอยากมาเรียน
โอเคดีค่ะ ก็แบบ วุ่นวายนิดนึงตอนแต่งตัวเพราะว่าพ็อปเยอะ แต่ว่าทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดี
Flight ลงจอดถึงที่
ถึงที่แต่ว่าเครื่องบินอาจจะแบบ ตีลังกานิดนึงก่อนลงจอด
เครื่องบินตีลังกาด้วยนะคะ
สนุกมากค่ะ เพราะว่าเด็กๆชอบมากเลยในการรักษาน้องหมาน้องแมวแล้วก็สัตว์เลี้ยงค่ะ
แล้วน้องหมาน้องแมวเขาหายป่วยไหมคะ
หายค่ะ ไม่ใช่หายป่วยนะคะ หายเลย
เป็นไงบ้างคะคุณหมอคุณหมอดูหิวนะคะ
คุณหมอตอนนี้เข้าวอร์ดมาค่ะ ก็เลยเหนื่อยนิดนึง หน้าเลยจะซีดๆนิดนึงค่ะ
หนูชอบห้องไหนที่สุดค่ะ
ห้องดับเพลิง
ว้าว ชอบห้องดับเพลิงแปลว่าต้องมีกิจกรรมสนุกสนุกๆข้างในแน่ๆเลย แล้วได้แต่งตัวครบทุกห้องไหมคะ
ครบค่ะ
ชอบกิจกรรมนี้ไหมคะ
ชอบค่ะ
โอเค ไหนโบกมือให้ให้กล้องหน่อย
I look at you and it's easy to see. You are that someone I've been trying to meet. I got your number, won't you pick up the phone?
And then three. Correct. And next.
Don't leave me hanging on the dial tone. Think back to the night that we met. Jumping in the pool, talk to you, dripping wet. Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you would be my number one. Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you would be my number one.